ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง m อ c ด้วยนะครับ วันนี้ทำอะไรเนาะ วันนี้นะครับผมก็กำลังเดินนะครับ เดินไปที่ออฟฟิศของคุณแฟนครับเป็นว่าเดวิดนั่นเอง แล้วก็จะไปช่วยงานนิดหนึ่งนะครับ ช่วยงานนิดหน่อยเนาะ เดวิดฝากให้ผมไปทำงานนะครับ แล้วก็พอดีผมสั่ง แต่ก่อนจะทำงานผมจะไปกินข้าวก่อนนะ กินเบอร์เกอร์วันนี้ กินเบอร์เกอร์นะครับ วันนี้แดดดีมากๆเลย เดี๋ยวไปดูนะครับ แดดดีมากเลยนะครับวันนี้ วันนี้นะครับผมก็พามาเดินที่ Lygon Street นะครับเนาะวันนี้ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ Hello
Hello.
How are you?
I'm good, thank you.
นี่นะครับ มีเบอร์เกอร์ นี่เลยนะครับ ว้าว อันนี้ก็เป็นช้อนนะ <laughs> อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ของ Grill นะครับ คืออร่อยมากๆเลย อร่อยนะครับ มาครับ อืม ก็พร้อมแล้วนะครับ ก็เดวิดจะให้มาช่วยงาน
Well, you're going to need to give me the video back. The wine. So I'll have to take that now. I need to give him this. So let's look at this.
Okay.
No, that's the old one. That's the old start. Okay, they're very similar, but that's got a date on. Don't know.
ก็นะครับ เสร็จแล้ว done already <laughs> done already แป๊บเดียวเองครับ Very easy today.
Yeah. Oh, sorry, video.
David happy กำลังตัดต่ออยู่ ก็นะครับ ตอนนี้ก็ทำงานเสร็จแล้วนะครับ ช่วยเดวิดนิดหนึ่งนะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็พอดีเดวิดว่าให้ไปซื้อผลไม้นะครับ ก็เป็นกินกับโยเกิร์ตตอนเช้าเนาะ ก็ของขาดนิดเดียวนะครับ ของไม่เยอะเท่าไหร่ก็จะมีบลูเบอรี่ แล้วก็สับปะรดมั้งลูกหนึ่ง แล้วก็นมขวดเล็ก เดี๋ยวผมจะพาเข้า Woolworths ด้วยกันแล้วไปซื้อของ วันนี้คืออากาศแดดดีมากๆนะครับ แดดดีมากๆเลยนะครับวันนี้ แดดจ้าก็สับปะรดลูกหนึ่งนะครับ อันนี้ถูกดีนะครับ อ้าว Sorry. Grab this chili. Is correct. Red curry paste. Yes. ซื้อของเสร็จแล้วนี่ แป๊บเดียวเองครับ น่าประมาณห้านาทีมั้ง แล้วก็เดี๋ยวเราเดินนะครับ ไปดูกลับห้องกันนะครับ เนาะ ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นนะครับ ก็ตรงนี้ส่วนมากผมก็จะเดินหรือว่าขับรถนั่นแหละ ส่วนมากก็จะขับรถตรงนี้บ่อยมากเลย ขับเข้าเมืองเนาะวันนี้คือแบบว่าอากาศดีมากๆเลยนะครับ อากาศดี ไม่มีแดดดี แดดดี ก็นะครับแถวๆนี้ผมก็ส่วนมากก็จะเดินบ่อยเนาะส่วนมากก็จะเดินไปออกกำลังกาย ไปออกกำลังกายนะครับ นี่เลยก็จะเป็นวิวอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นวิวเมือง sorry วิวเมืองนะครับ ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นที่ผมส่วนมากเดินออกกำลังกายแถวนั้นบ่อยๆ แล้วก็นี่ก็วิวเมืองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินต่อนะครับ
Oh, sawadee krap. What have I got for dinner today?
What is look like?
It looks like salmon.
Salmon.
Salmon green curry though.
แกงเขียวหวาน
Gang Kiawan.
แซลมอน
Salmon.
Yes.
Same word.
Yes. <laughs> แกงเขียวหวานแซลมอน
Gang Kiawan salmon.
Yes.
I've never had green curry salmon before.
ครั้งแรก first time.
First time, Krang Rek.
We have in ไปกินที่กระบี่
We had in Krabi, did we?
Yes.
Oh, so other people do make it, not just you.
กระบี่ Yes. Yes.
Okay, let me try it.
นี่นะครับก็จะ เป็น
This is interesting because it's the first salmon we've cooked in the air fryer as well.
Yes. แกงเขียวหวานแซลมอนนะครับ
Is that fat? Is that good?
No, that is not fat.
Mm. Mm. Oh, that's quite spicy, but it's good. Good spicy.
Too spicy?
No, I don't think it's too spicy. I think that's all right for me. Some people maybe, but I'm a...
I didn't put any chili though.
Okay, it's just the paste.
Yes. แกงเขียวหวาน
Mm.
Very tasty. อร่อยมากมาก
อร่อย <laughs> Can eat, it's okay.
The salmon is cooked very well.
Air fryer.
Mm.
And why today is no wine?
Ah, I don't feel so well. We went to a bar with one of our friends last night,
Mm-hmm.
and we had too much wine. You said we were only going to have one drink,
เมาเมา
and we stayed for a bit longer.
ก็นะครับก็เป็นแกงเขียวหวานแซลมอนนั่นแหละ นี่นะครับ น่ากินมากเลย Try really.
Mm.
Try salmon with something, yeah.
Okay. Try a bit more. Mm.
Yeah, some
Pineapple. Never had pineapple and salmon. Mmm.
อร่อยใช่ไหม
Mmm. Very good. You should try some.
โอเค
Okay. Bye. The sauce is very nice.
I can't take it. I wish to get away from here.